เออเออเออ เฮ้ย เล่นอะไรเออ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้องวายุ แชนเนล นะครับผม วันนี้ก็นำน้องวายุนะครับ มา มา ออกกำลังกายนะครับ เดินกินหญ้าตามถนนนะครับผม ก็เลยพาน้องมาออกกำลังกายนะครับ ที่ศาลพระครูประกำนะครับ วันนี้ จะลงไปข้างล่างก็กลัวว่าช้างอพยพกันมาเยอะนะครับ พาน้องเดินกินหญ้าตามสนาม มา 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 โอ้โห โอ้ โอ้ พากินหญ้าตามสนามนะครับผม มาตัวเดียวนะครับ ส่วนพลายเทวฤทธิ์ก็อยู่ข้างในนะครับ วันนี้ นี่แหละ พาวายุมาเล่นๆ นะครับ ออกกำลังกายหากินหญ้า จะพาเข้าไปข้างนอก ข้างในก็ช้างเยอะนะครับ โอ้ เอ้ย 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 เรานอนเล่นนะครับ นี่เจ้าวายุเล่นนะครับ เล่นคนเดียว ช่วงนี้ก็ไม่กล้าไปไหนนะครับ เพราะว่า ช้างก็คนมาเยอะ เจ้าวายุเล่นกันนะครับ อยากจะไปเล่นน้ำไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้ว จะไปอาบน้ำมูลแล้วนะครับ ออกกำลังกายคนเดียวเลยเจ้าวายุ ที่พระครูประกำนะครับผม ออกมาปล่อยเล่นเดินตามลำพังตัวเดียว กำลังกายตัวเดียวครับ จะไปทางนู้นก็ กลัวนะครับเพราะช้างกำลังขนมาเยอะนะครับ กลัวติดเชื้อ เจ้าหนุ่มน้อยวายุนะครับ ตอนนี้ก็กินอยู่ในสนาม พระครูประกรรมนะครับผม นี่ก็พระครูประกรรมท่านนะครับ มา ดูเจ้าวายุเดินกินนะครับผม พามาออกกำลังกายด้วยมากินด้วยนะครับ อ๋อ อยากจะเดินออกกำลังกายนะครับ คอยรถกินนะครับหญ้าเขียวๆอ่อนๆนะครับผม นี่แหละ ตอนเย็นๆนะครับ ถามว่าทำไมไม่ไปหาเพื่อนไปครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ช้างก็ขนมาบ่อยนะครับกลัวโรค อันตรายมาเยี่ยมก็เลย ต้องมาออกกำลังกายตัวเดียวก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็นำน้องกลับบ้านแล้วนะครับผม เจ้าวายุเดินกลับบ้านออกกำลังกายนะครับดูหางสะบัด ไปเนี่ย สำหรับวายุนี่ก็จะให้ควานเดินตามหลังนะครับ เจ้าหนุ่มหางยาว เล่นอะไร โอ้ยว่าแก้เลย ออกกำลังกายเสร็จก็มาเข้าบ้านกินหญ้าแล้วนะครับผม นี่แหละกิจกรรมของวายุนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับผม แฟนคลับสงสัยว่าทำไมไม่ไป เล่นกับเพื่อนเล่นอยู่ครับแต่ว่ามาเล่นอยู่แถวเพื่อนตัวใหญ่ๆแถวนี้นะครับผม ไม่กล้าลงไปข้างล่างมากเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าข้างล่างก็ ช้าง ตกงานเยอะแล้วก็ขนกันมาเรื่อยๆนะครับ ขนกันมาเรื่อยๆก็ไม่กล้าไป เล่นมากครับเพราะกลัว เชื้อโรคมาครับก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ เพิ่งหนาวครับเชื้อโรค ระบาดเร็วนะครับ แต่ถ้าร้อนๆก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็เลย ว่าเจ้าวายุก็จะอยู่แถว พี่ป้าน้าอานะครับจะดมกลิ่นกันบ้าง เดินแถวนี้อยู่ครับ ส่วนมากก็จะอยู่กันนี่แหละครับ เข้าไปอยู่กับน้านะครับกับพลายเทวฤทธิ์นะครับผม ก็จะเดินเล่นตามลำพังบ้างครับแต่ก็เจอเพื่อนบ่อยเหมือนกันนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ มันก็เดินปกติแล้วช่วงเย็นก็จะได้กินกล้วยนะครับ ก็จะผสมยาให้น้องกินเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับแฟน FC ครับขอบคุณมากๆนะครับแฟนคลับของวายุนะครับวันนี้ ก็ขอให้ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน กันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่ความสุข ร่ำรวยกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ ขอลาเพียง แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ